ครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับในทำกินทำขายบ้านๆสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างนะครับในพื้นที่แค่3งานนะครับแล้วก็จัดสรรในพื้นที่ไม่ถึงงานนะครับปลูกไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับนะครับผมส่วนพืชกินได้ก็จะอยู่ในพื้นที่ประมาณ2งานนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาให้กำลังใจจ๊ะเอ๋นะครับแล้วก็ มากดติดตามมาให้กำลังใจรวมถึงมาสั่งซื้อสินค้านะครับสดสะอาดอร่อยจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับทะเลน้ำจืดอยู่ตรงปากทางเข้านะครับสามแยกเข้ามะนาวหวานบ้านผมเนี่ยอยู่ติดถนนวังม่วง ท่าหลวงนะครับวังม่วงไปท่าหลวง บีบอยสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องชายขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมจ๊ะเอ๋ Channel นะครับวันนี้ จ๊ะเอ๋ Channel นะครับมาไลฟ์สดนะครับแนะนำสินค้านะครับเป็นสินค้าปลาส้มแผ่นนะครับ สดสะอาดจากทะเลน้ำจืด นะครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ แผ่นใหญ่ๆเพียงแผ่นละ 55 บาทแต่ว่าวันนี้มาราคาพิเศษนะครับแผ่นละ50 บาทนะครับผม สนใจนะครับโปรโมชั่นส่งท้ายปีคือฟรีค่าจัดส่งครับผมสวัสดีที่หวยนะครับผมขอบคุณน้องชายที่น่ารักนะครับที่เข้ามารับชมพี่จ๊ะเอ๋ Channel นะครับผม ขอบคุณมากๆเลย <laughs> ขอบคุณมากๆที่มาให้กำลังใจนะครับน้องชาย2คนเข้ามาน้องบอยแล้วก็น้องทิดหวยนะครับน้องมัดขิงครับผมสวัสดีครับขอบคุณน้องมัดขิงมากๆเลยนะครับ ทุกคนก็ทักทายกันนะครับน้องทิดหวยก็ทักทายน้อง บอยนะครับน้องบอยก็ทักทายน้องทิดหวยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานี่คือปลาส้มแผ่นนะครับอร่อยมากนะครับของ จ๊ะเอ๋ Channel นะครับก็มีออเดอร์จากท่านผู้ชมนะครับ หลายๆท่านที่เข้ามานะครับให้การอุปการะนะครับอุปการะคุณนะครับ ส่งทั่วไทยนะครับผมสนใจก็ทัก ID Line นะครับ ID Line 0850084591 นะครับผม ผู้หญิงต้องแกร่งเพื่อนพาขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับผู้หญิงต้องแกร่งกับเพื่อนพานะครับผม ID Line 0850084591 นะครับตอนนี้จะโปรโมชั่นนะครับสวัสดีเชฟหนุ่มน้องชายสุดหล่อ <laughs> นี่นะครับโปรโมชั่นนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ปกตินะครับแผ่นละ55 บาทนี่ผมจัดส่งเพียง50 บาทนะครับผมแผ่นละ50 บาทนะครับผม50 บาทอร่อยนะครับผมสดสะอาดนะครับ ฟรีค่าจัดส่งให้นะครับผมฟรีค่าจัดส่งนะครับแผ่นละ50 บาท สดแซ่บจากเขื่อนป่าสักนะครับ หรือโทรศัพท์แต่ผมไม่ค่อยสะดวกรับนะครับ 0926143542 นะครับผมไม่สะดวกรับโทรศัพท์จริงๆครับท่านผู้ชม เพราะว่างานยุ่งมากนะครับแล้วก็อ่านคอมเมนต์ในไลน์ได้นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปตอบนะครับชื่อไลน์ ACT นะครับแอดเข้าไปนะครับ ID 0850084591 นะครับมีออเดอร์เข้ามาวันนี้เหลือแค่5ชิ้นครับท่านผู้ชม อันนี้เหลือแค่นี้เองนะครับ ทำเป็นไม่ค่อยทันนะครับ เพราะว่าทำแบบคือผมจะรู้ว่าออเดอร์ผมประมาณไหนนะครับผมแล้วก็ถ้าทำเปรี้ยวมากเราระบายไม่ทันนะเพราะว่า มันจะเปรี้ยวไปหน้า เพราะว่าของผมเนี่ยไม่ใส่สารกันบูดนะครับ ไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่สีสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นออเดอร์ลูกค้าที่กทมนะครับ สั่งมาจานละ50 บาทนะครับ ผมเป็นปลาตะเพียนแห้งนะครับ ผมจานละ50 บาท สั่งไว้6จาน น้อยมากเลยจะได้ปลามานะครับ ช่วงนี้ปลาไม่ค่อยได้นะครับ จากท่าปลาทะเลน้ำจืดเขื่อนป่าสักของเรานะครับ ผม เดี๋ยวจ๊ะเอ๋ก็ขออนุญาตนะครับ ผม อ่านคอมเมนต์เนาะ สวัสดีทุกท่านขอบคุณมากๆนะครับ ผมว่าใครเข้ามาบ้างนะครับผม บีบอยก็บอกว่าสวัสดีพี่เจนะครับผมพี่หวยก็เข้ามาบอกว่าสวัสดีครับผมนะครับผม น้องมัดขิงก็เข้ามาสวัสดีทักทายพี่จ๊ะเอ๋นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับเข้าร้านดวงใจนะครับผมเอาโทรศัพท์พี่สาวมา ช่วยอ่านคอมเมนต์นะครับเพราะพอดีมองตัวนี้มันตัวหนังสือมันเล็กมากนะขอบคุณน้อง เชฟหนุ่มนะครับผม ภูทรนะครับ โอ้ตัวหนังสือเล็กมากเลย ต้องไปตัดแว่น ตัวนี้ยังชัดเจนกว่าครับผม เดี๋ยวขออนุญาตอ่านตรงนี้นะ หน้าจอตรงนี้ใหญ่กว่าอีก บีบอยบอกย่ามาไม่นานครับทุกคนประมาณ10 นาทีจะลงแล้วนะครับผม ครับ <laughs> เดี๋ยว10 นาทีลงนะครับผมมาพูดคุยแล้วก็มา ปล่อยสินค้านะครับให้ FC ที่เข้ามารับชมแล้วก็มา ชมในภายหลังนะครับ เข้ามาสั่งซื้อสินค้านะครับโปรโมชั่นส่งท้ายปีนะครับทุกคน ผู้หญิงต้องแกร่งขอบคุณมากๆเลยอ้ายหนุ่มนะครับ จากน้องที่หวยนะครับทักทายเนาะ สวัสดีครับผู้หญิงต้องแกร่งจากบีบอยนะครับผม น้องบอยจากผู้หญิงต้องแกร่งนะครับ เพื่อนพาก็เข้ามาสวัสดีครับ เพื่อนพาขอบคุณมากๆเลย มัดขิงนะครับ น้องมัดขิง เนี่ยโอเค ตรงนี้ตัวหน้าจอตัวหนังสือใหญ่กว่าอีกนะทุกคน หน้าจอตัวหนังสือใหญ่กว่า แต่ว่าถ้าดูในมือถือมันจะตัวหนังสือเล็กกว่า เล็กต้องไปตัดแว่น ต้องไปตัดแว่นแล้ว ขายดีขายหมดไวๆนะครับพี่เจขอบคุณมากๆนะครับ น้องมัดขิงนะครับผม น้องขิงขอบคุณมากๆเลยกำลังใจมาให้กำลังใจพี่เอเนาะ คาย of Story Kiss of Story ขอบคุณมากๆ Hello Kiss of Story Thank you my friend Kiss of Story นะครับผม แผ่นละ50 บาท2แผ่น100ได้ไหม โอเคจัดไป <laughs> เชฟหนุ่ม ตอนนี้โปรโมชั่นนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับต้องเป็นการขอบคุณ FC นะครับผม ฟรีค่าจัดส่งนะครับผม แผ่นละ50 บาทนะครับฟรีค่าจัดส่งนะครับปกติ55 บาทนี้โปรโมชั่นนะครับผม2แผ่น100นะครับฟรีค่าจัดส่งครับโปรโมชั่นของขวัญปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อ้าวอีสานผู้ดากมาเด้อสวัสดีครับผมอีสานผู้ดาสวัสดีน้องรถนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับน้องรถก็เข้ามานะครับผมเอพาเจอผู้ใหญ่ใจดีด้วยครับขอบคุณมากๆเพื่อนมาพี่เชฟหนุ่มทักทายจากน้องชายนะครับดูดีๆนะครับผมดูดีๆนะครับเหลือ6ขอบคุณมากๆครับดูดีๆนะครับผมนั่งดู ขอบคุณมากๆครับผมน้องรถบอกว่านั่งดูนะครับผมFor TT สวัสดีเจ้า for TT สวัสดีเจ้าแปลว่าอย่าง ใครคือ for TT มีบอก for TT <laughs> เพื่อนพาให้น้ำมา2แก้วนะครับผม ดูดีสวัสดีครับเพื่อนพาให้หัวใจพลังบวกมานะครับ2ดวงขอบคุณมากๆเพื่อนพาให้ลิงลพบุรีมา2ตัวนะ ครับผมอีกประมาณ3นาทีจะลงแล้วครับทุกคนขอบคุณมากๆนะครับอีก3นาทีอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะอย่าทิ้งกันนะมาไม่นานครับมาเพื่อประชาสัมพันธ์สินค้านั่นเองนะครับเป็นสินค้าสดสะอาดจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับทุกคนโปรโมชั่นนะครับส่งท้ายปีนะครับแผ่นละ50 บาทเนี่ยฟรีค่าจัดส่งทั่วไทยนะครับสนใจนะครับโทร 0926143542 นะครับปลาส้มแผ่นนะครับ ปลาส้มแผ่นแสนอร่อยนะครับผมจากจ๊ะเอ๋ชาแนลเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับทะเลน้ำจืด add ไลน์ ID มานะครับ0850084591นะครับถ้าโทรมาก็โทรได้แต่ว่าไม่สะดวกรับสายครับผม0926143542นะครับ <laughs> ขอบคุณถ้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับปลาส้มแผ่น2แผ่น แหนม1แพ็คปลาแห้งปลาส้ม ส่งปากน้ำค่ะจัดไปครับน้องรถครับ <laughs> ส่งที่อยู่มาเด้อขอบคุณมากๆนะครับน้องรถ แล้วก็ มีออเดอร์เยอะๆนะเพื่อนเอกขอบคุณมากๆครับเพื่อนพานะครับแล้วก็ดูดีๆผู้หญิงต้องแกร่ง โนแม่หญิงต้องแกร่ง สวัสดีเงา เจ้า <laughs> สวัสดีเจ้านะครับผม อีกประมาณ2นาทีจะลงแล้วนะครับทุกคนขอบคุณกำลังใจที่มารับชมจ๊ะเอ๋ชาแนลนะครับผมจนจบคลิปเนาะ มาประชาสัมพันธ์นะครับผมเรื่องปลาส้มแผ่นจ๊ะเอ๋นะครับผมวันนี้เหลืออยู่5แผ่น <laughs> เหลืออยู่5แผ่น สดสะอาดจากทะเลน้ำจืดนะครับ นี่นะครับแผ่นละ50 บาทนะครับผมแซ่บมากนะครับทุกคน ครับแซ่บๆนะครับผม ถ้าเกิดครึ่งชิ้นก็คือครึ่งชิ้นก็คือ25 บาทถ้าพูดถึงว่าตัดครึ่งเนาะครึ่งชิ้น25 บาทอร่อยจริงๆนะครับอร่อยของดีลพบุรีเขื่อนป่าสักเลยขอบคุณ9ล้านดวงใจแล้วก็9ล้าน love นะครับผม ที่ยังอยู่กับจ๊ะเอ๋ชาแนลนะครับผม เปียจ๋าขอบคุณมากๆน้องเปียจ๋าน้องเปีย เนี่ยทัก Facebook พี่เจมาเดี๋ยวจะส่งไปให้รีวิวกินแซ่บๆนะน้องสาวกินแซ่บมากเลยพี่เอไปให้กำลังใจเรื่อยแหละบางทีเปิดไว้รดน้ำต้นไม้ไม่ได้คอมเมนต์หรอกน้องเปียเลย คอมเมนต์ไม่ทันนะครับบางทีรดน้ำต้นไม้ไปอ้าวหันมาน้องเปียจบแล้วกินจบแล้วไม่ได้เม้นก็ไปให้กำลังใจน้องนะครับไปบางทีก็ ครับอยากจะส่งไปให้น้องเปียนะครับกินแซ่บๆลง YouTube อีกนะครับน้องเปียกินแซ่บนะครับทุกคน ให้กำลังใจน้องเปียจ๋าพาแซ่บเด้อน้องเปียจ๋าพาแซ่บกินสดเลยนะเนี่ยของผมเนี่ยกินสดได้นะครับผมทำสดสะอาดจากทะเลน้ำจืดหลายๆท่านเอาไปดื่มเบียร์แล้วก็ แซ่บๆนะ กินสดนะครับสะอาดจากทะเลน้ำจืดนะครับไปอุดหนุนพี่จ๊ะเอ๋ได้เลยครับพี่ๆทุกคนนะครับน้องบอยบอกว่าอร่อยมากนะครับขอบคุณน้องบอยนะครับ แล้วก็ดูดีๆเปียจ๋าพาแซ่บทุกคนนะครับผม ไปอุดหนุน ครับผมทุกคนน่ารักมากเลยนะครับที่มาให้กำลังใจจ๊ะเอ๋ Channel ในวันนี้นะครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะครับผม ขอบคุณกำลังใจทุกคนที่เข้ามาชายนิรนามขอบคุณมากๆครับน้องชายนิรนามนะครับเข้ามาหรือยังน้องชายนิรนามเข้ามากด1นะครับวันนี้พี่จ๊ะเอ๋มา รีวิวปลาส้มแผ่นนะครับวันนี้ขายดีมาก นะครับผม ทั้งหมด40แผ่นวันนี้ทำ40แผ่นนะครับผมตอนนี้เหลืออยู่แค่เท่านี้นะฮะ ครับ ถ้าเกิดใครเอาก็จะสั่งมาก็จะทำให้สดๆแล้วก็ส่งทั่วไทยนะครับผม ทักไลน์ ID 0850084591 เนาะ เอาปลาส้ม2แผ่นนะครับดูดีๆขอบคุณมากๆครับ ชายนิรนามเข้ามาหรือยัง ชายนิรนามเข้ามากด1เด้อ จะรู้ไหมเนี่ยว่าพี่เอ๋จะลงเวทีแล้วเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้กด1นะน้องชายนิรนาม พี่เอ๋จะลงเวทีแล้วนะครับพี่หนูคนงามสวัสดีครับ ดูดีๆนะครับผม แอดไลน์ กลัวพ่อค้า ไม่ได้นอน <laughs> ขอบคุณน้องรถมากๆนะครับผมน้องชายแนะนำก็ทักทายดูดีสวัสดีครับนะครับ <laughs> ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนเนาะ โอเคขอบคุณกำลังใจจากทุกคนนะน้องนิรนามเข้ามาหรือยังอ่ะไม่ได้กดหนึ่งถ้าเข้ามากดหนึ่งเนาะน่าจะติดด่านอยู่แน่ๆเลย ถ้างั้นพี่เอ๋ขออนุญาตลงเวทีนะครับน้องชายนิรนาม ครับอย่าลืมนะครับเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ Facebook สุรชัยมนวังหรือ ID Line 0850084591 ชื่อ IACT นะครับแต่ถ้าโทรก็โทรได้แต่ว่าไม่สะดวกรับสายนะครับผมเพราะว่าพ่อค้างานยุ่งมากนะครับ ก็ไม่อาจจะไม่ได้โทรกลับด้วยแต่ว่าอ่านแชทได้ตอบแชทได้นะครับผมจะตอบแชทประมาณหลัง 6 โมงเย็นไปนะครับผม สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับบ๊ายบายครับผม กรี๊ดกันนะครับผมชายนิรนามกับแม่รถนะ ทุกคนสวัสดีทักทายกัน love ๆนะครับ จุ๊บๆ